แก้มบุ๋มเจอเมนแรงจับผู้ชายรวยฟาดหน้าหงายมีปัญญาหาได้แบบนี้ไหม แก้มบุ๋มเจอคอมเมนต์แซะกลางไลฟ์สดจับผู้ชายรวยซัดกลับแรงยิ่งกว่าเธอมีปัญญาหาได้อย่างนี้ไหม งานนี้ชนะสวยๆชาวเน็ตช่วยดันหลังเต็มที่ งานวิวาห์ใกล้เข้ามาทุกทีสำหรับนักแสดงสาวแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัยกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจพีทกันตพรหานพาณิชย์สุดยอดคู่รักสุดหวานชื่นที่บางครั้งก็หวานกันมากเสียจนชาวเน็ตบางรายถึงกับมันและเอาแต่ตามแซะตามแขวะไม่เลิก ล่าสุด วันที่ 9 มกราคม 2567 คลิปไลฟ์สดของสาวแก้มบุ๋มที่เจ้าตัวเคยฟาดพวกชาวเน็ตที่ชอบแซะได้กลายมาเป็นกระแสบนโลกออนไลน์อีกครั้ง โดยในคลิปดังกล่าวนักเลงคีย์บอร์ดรายหนึ่งได้คอมเมนต์แขวะสาวแก้มบุ๋มด้วยข้อความว่าอวดรวย แต่รวยเพราะผู้ชาย งานนี้มีหรือนักร้ายเบอร์หนึ่งจะยอมให้ชาวเน็ตมาด่าฟรีๆเธอจึงรีบตอบกลับทันทีว่าใครอะนี่หมายถึงตัวเองหรือหมายถึงใครอะเพราะว่าเราไม่ได้อวดรวยเพราะเราไม่ได้รวยพอมีพอใช้พอเก็บพอโชว์ได้นิดหน่อยพร้อมกล่าวอีกว่าหน้าตัวเองยังไม่กล้าโชว์เลยอย่ามาพูดถึงคนอื่นตั้งสติลองเอาหน้าตัวเองออกมาโชว์ก่อนคนอย่างนี้เวลาเจอคนรวยอะเขาก็จะบอกว่าไอ้พวกนี้รวยขี้โกงมานู่นนี่นั่นมาไม่ได้ดูว่าเขาพยายามอะไรมาเขาไม่ได้ใช้ปากในการด่าชาวบ้านเรื่องราวเดือดเดือดในคลิปยังไม่จบเท่านั้นเพราะชาวเน็ตอีกรายก็ได้คอมเมนต์แซะต่ออีกว่าจับผู้ชายรวยรวยฉลาดสาวแก้มบุ๋มสวมบทบาทนางร้ายฟาดกลับแรงเลยว่าอุ๊ย บ้าเหรอตลกอะ ตลกจังเลยอะเอางี้ดีกว่าเธอมีปัญญาปะ ฉันอยากรู้อะถ้าเธอบอกว่าฉันน่ะฉลาดจับผู้ชายรวยรวยแกไม่มีปัญญาเพราะอะไรรู้ปะสภาพเบ้าหน้าสภาพหุ่นสภาพอะไรสภาพแกไม่ได้แต่ฉันเกิดมา แกมาว่าฉันแต่ฉันมีปัญญาในระหว่างที่กำลังโต้กลับชาวเน็ตอย่างดุเดือดอยู่นั้นคุณพ่อเจนชัยกรสิทธาชัยก็โทรศัพท์มาพอดีสาวแก้มบุ๋มจึงเล่าเรื่องนี้ให้คุณพ่อฟัง ซึ่งคุณพ่อก็บอกว่าเสืออะไรด้วยสุดท้ายคนที่เดือดที่สุดในเรื่องนี้ก็คือคุณพ่อเพราะคงไม่มีพ่อคนใดยอมให้ลูกสาวถูกคนอื่นต่อว่าด้วยถ้อยคำเสียหายหายอย่างนี้แน่นอนเรื่องนี้จึงจบลงที่สาวแก้มบุ๋มบอกให้คุณพ่อใจเย็นๆอย่างไรก็ดีในขณะนี้มีเคสชาวเน็ตถูกคนบันเทิงฟ้องเรียกค่าเสียหายจากการคอมเมนต์หมิ่นประมาทเช่นนั้นแล้วทุกครั้งก่อนจะคอมเมนต์อะไรควรไตร่ตรองให้ดีว่าข้อความเหล่านี้เป็นการดูถกเหยียดหยามผู้อื่นหรือไม่ไม่งั้นเรื่องราวอาจจบในชั้นศาลดังเคสที่ผ่านมา